ไม่สบายเหรอ แม่เลีย หืม ร้อนใช่ไหม มันร้อนอ่ะ มันร้อนอ่ะ ตัวสองนอนค่ะนอน ทำตากุลิบกุลิบแล้ว จะรอดไหมเนี่ยหืม จะรอดไหม โอเคอยู่ Are you okay? เล่นจนเหนื่อย นอนแล้วแม่ก็ปลุกให้ตื่น ไม่อยากจะนอนต่อ แงะแงะแงะ ดูนะแม่ลูก น่าจะมีแต้มดำๆคล้ายๆกัน แต่แม่เขานี่เต็มที่เลยนะคะ แมวไทยพันธุ์วิเชียรมาศ I am two. My name is สอง Am I cute? หนูน่ารักไหม จ๊ะอีอันน่ากระพริบตาเอากระพริบตาให้ท่านผู้ชมเร็ว เร็ว หูหนูกลางเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มนุษย์พูดอะไร หูหนูตั้งกลางเลย เย้ย ตั้งโชว์เลย แบบว่าหูนี่เบิกบานเต็มที่ ฮะ ตาโตหูกลาง นี่ลีลาหนูหาวเป็นไง น่ารักไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ อู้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  กด subscribe และ กดกระดิ่งกังวานให้หนูด้วยนะ ช่อง MyCatTVแม่ทองแท้ หนูชื่อสองจะมาแสดงให้รับชมเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขออำลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ หนูทำตาโตส่งท้าย โอเค กริบกริบกริบบ๊ายบาย See you again.